ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้สาวบ้านป่าพามากินส้มตำนะคะวันนี้ผักเยอะมากนะครับพี่น้องขาดูสิ มีกันจองแล้วก็ ผักกระเฉดผักบุ้ง สายบัวนะคะพี่น้องขา มาค่ะ ส้มตำค่ะวันนี้ แล้วก็ ไข่เจียวโปะข้าว มีไข่เจียวโปะข้าวจ้ะ แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็โอเคอยู่นะ มา นี่ค่ะ มาจ้ะพี่น้อง กินข้าวด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวด้วยกันเลย มาค่ะไข่เจียวค่ะพี่น้อง นี่ สมควรไหม ปัดเจียวปลาร้าบองด้วย อืม ผักบุ้งนาสวยๆ ตำแบบบ้านๆนี่แหละ กิน อืม อืม ไข่เจียว มัน มาค่ะพี่น้องจ๋า ผักเยอะมากกั้นจอง ผักถิ่นกระเฉด อืมส้มตำอย่างนี้อร่อย อืม ปลาผัด อืม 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 อร่อย อืม อืม กินง่ายๆวันเนี้ย อืม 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 หิว หิวมาก อืม ใส่บัว ว่าจะผัดสายบัวกินก็ไม่ได้ผัด มันเย็นแล้วกลับมาเย็นแล้วอ่ะ อืม มันทำอะไรกิน อืม สวยสวย ลูกอ่อนมันอะ ขนมจีนนะ อืม โอ้ย โอ้ย ร้อน พอกินข้าวเสร็จก็ร้อน อากาศหนาวนะพี่น้องเพราะว่า อืม อืม ไข่ อืม ผักเนี่ย อืม โอ้ย อิ่มแล้วเนี่ย กินทั้งวันเลยวันนี้ อืม โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้สัญญาอิ่มแล้วครับพี่น้องขา ขอบคุณมากค่ะที่รับชม ฝากช่วยกดแชร์กดไลค์สัญญาด้วยนะคะทุกคนขาสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า